ค่ะ
บ่ทันหยิบจักใบ
ญาติเอฟ ซี ภาพเพิ่นว่า
อืม
แม่ครูว่า
เนาะครับเนาะมาเบิ่งอ่า
อืม
เออ ย้าน เอฟ ซีพลาดแล้วเนาะ
ประมาณช่วงเที่ยงเนาะครับเด้อ
ค่ะ
มื้อนี้สิมีอิหยังฝากกัน
อืม
อ่า
เนาะครับเนาะ
เรียกด่วนนะคะเรียกด่วน
นะครับเนาะ
ด่วนเนาะ
ด่วนเลยนะคะ
มันสิบ่ทัน
อ่า
แต่ก็ซื้อทันคือเก่า
อืมค่ะ
แม่ครูก็ไปหยิบจับมาตัวตอนปู่ว่านี่ล่ะ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะโค้งสุดท้าย
ก็ฟ้าวว่าซั้น ด่วนว่าซั้น
อืม
แต่ว่าเลขอั่นเก้าแปดซื้อไว้แต่ทีแรกแล้วล่ะ
อืม
ได้แต่ตัวเดียวอ้อยต้อยเจี๊ยบเอ้ย
อืมเก้าแปดอยู่หอประทับเนาะครับเนาะได้
อืม อ่าเลขที่หอประทับเก้าเก้าแปดนะคะเอง
อืม วันที่เก้ามื้อสันวันดี
สามแปดยังมีผู้ผู้จงไว้ให้อยู่ดอกไปบางหั้นยังได้
จุดสามแปดโอ้
อืม
อยู่จุดสามแปดยังมีผู้จงไว้ให้อยู่
สามแปดยังได้อยู่นะครับเนาะ
จุดสามแปด
สามแปดและสามเก้าและสามหก
จุดสามแปดนะคะ ฮะ
คนน่ะ
สามแปดสามเก้าและสามหกนะ
เออ
สาม
คะ
หกแม่
แปดสามเก้าแล้วก็สามหกนะครับเด้
นี่ล่ะเอากองเอเลี่ยเอา
อพี่น้อง
อืมกูเลยว่าได้หยิบได้จับเนาะแม่ครู่เนาะ
อืม
ใครยังไม่ได้หยิบได้จับอันนี้ว่าแม่นว่าเป็นปริศนาได้ไหมเป็นตัวโคโล
ให้เป็นตัวเราจะไปคิดหลายเนาะ
เป็นตัวโคโล
แม่นแม่นไม่
ครับเนาะ
เออตัดสินแล้วตัดสินแล้วปู่ตัดสินแล้ว
ต้องไม่ต้องคิดมาก อ่า
อืมให้เป็นตัวอย่าไปคิดหลาย
แมนแมนแมนค่ะแม่ครู่ ค่ะ
เออจะไปเครียดหลายบ่ต้องไปเครียดหยังให้มันมากมาย
นะครับเนาะ ครับผม
อืม
ได้คือได้บ่ได้ก็ต้องได้มื้อนี้
อ่า
ครับผมอืม
จะรวยไปด้วยกันเหมือนเอกว่า
เออ
ใครที่เป็นเศรษฐีก็เตรียมตัวเลยมื้อนี้
แม่น เตรียมตัวเลยมื้อนี้
อ๋อเตรียมตัว
เนาะครับเนาะ
ค่ะพิจารณาดูนะเดี๋ยวแม่ครูจะเขียนให้
เออเดี๋ยวสิเขียนไว้ให้
อืม
เพราะว่าเลขมื้อเช้านี่ก็คือปู่บอกเนาะ วันที่เก้าเนาะ
เนี่ยค่ะ
ครับผม
เก้าหกสาม
อืม
ค่ะเก้าหกสาม
ใช่เก้าหกสาม
อืม
กับสามแปดเท่านั้นล่ะ
ครับผม
หกสามมาจากปีพศมาเอง
พ่อสอแต่
ครับผม
ค่ะ
ว่าปู่แล้วก็บอกว่าพ่อก็เว้าอันนั้นพ่อซื่อๆเด้ล่ะว่าซั่นแล้วว่าเราเว้าพ่อสอซื่อๆแต่ว่าที่ลืมบ่ได้หอปู่เนาะเฮาเขียนหอปู่ใส่นำได้เก้าเก้าแปด
อืม
เนาะ
อืม
จ้ะ
เพิ่นบอกถึงหอปูบ่ค่ะแม่ครู
ห้วยมื้อเช้านี่เว้า อันมีเพิ่นเพิ่นมากราบคารวะปู่เนาะบัดนี้ปู่ก็เลยว่าเออมาสิได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานอยู่ดอกปู่ว่ามาหาพ่อก็พอดีแล้ววันที่เก้าอย่าลืมเด้อ
ค่ะ อ๋อ
มามาฟ้อนอ้อมมันหอพ่อหอพ่อเด้บ่แม่นบ้านที่นางหลาเด้บ้านที่นางนางหลามันกว้างแล้วว่า
โอ
รอบหอพ่อสามรอบรอบหอ
้ อืม
รอบ
พ่อสามรอบว่าซั่นระวังสิแหม
หอปูสามรอบ
ครับ
อ้าวคือว่าจังซั่นเนาะบัดนี้ปู่ดอกแต่ว่าเจ้าก็ซื้อไว้แล้วที่แน่ๆก็คือซื้อไว้แล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะซื้อซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเก้าแปดแปดเก้านะคะแต่แต่ต่อต่องวด
ครับผม
อันนี้แม่ครูก็เลยมาย้ำให้เนาะค่ะเนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าคือปู่ว่าเก้าแปดเก้าเจ็ดไปถามสร้างเสยเบิ่งแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ไปถามสร้างเสยเบิ่งว่ามันเก้าสิบเจ็ดนั่นล่ะแต่ว่าฐานมันพอว่า เอาออกอีกจักหน่อยเก้าสิบแปดสิได้บ่คันใดบ่ได้ก็อยู่กับช่างสือเด้อเราเลยว่าจั่งซี้แม่นบ่
โอ้สร้างสร้างสวย
ไปถามช่างสือว่าได้ครับว่าซั่นเก้าแปดได้ก็ได้เก้าเจ็ดเก้าแปดแม่ครูก็
อืม อืม
อ่ะหยิบจับไว้แล้วแต่ว่าตอนนี้บ่มีไปหารอเบิ่งบ่มีบัดนี้ตอนมื้อเช้านี่เนาะปู่เราก็เลยมาเว้าเรื่องหอเราแม่นบ่
ครับ
แล้วมาเว้าว่าหอปู่ชีปะขาวครบรอบครบรอบวันที่เก้าพศหกสาม
จ้า
อืม
นี่แหละที่มันเอะใจตอนเราสิลงเราเลยว่าเก้าสามหกสามกับเก้าสามมันเลขตัวเดียวกันแม่นบ่
อืมมี แอดได้ยินอยู่
ก็ตัวเดียวกันนะครับเนาะ
แล้วก็ว่าเดี๋ยวก็ย้ำว่ามันหก
แม่น
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็บัดนี้ที่แน่ๆเราก็เลยว่าสามแปดคือเก่าก็มีเท่านี้แหละเด้อค่ะ
อืม
อืม
นี่ล่ะ
ล่าสุดแล้วนะแม่ครูเนาะ
อืมอันนี้ล่าสุดแล้วค่ะแต่ว่าผู้แต่ว่าเพิ่นก็สิหยิบจับไว้หมดแล้วล่ะอันนี้ก็คือเลขตัวเก่านั่นล่ะ
อืมสามแปดนี่ก็คือจุดสามแปดนะมหา
อ่าจุดสามแปด
ครับผมศูนย์สามแปดนะครับเนาะ
อืมยิ่งสนั่นเลย
นี่เด้อค่ะจุดสาม
อืม
ยิ่งสนั่นนะฮะ
แปด แล้วเก้าเก้าแปดคือเลขหอปู
อืม
ครับผม
อันที่เพิ่มมากก็คือเนี่ยค่ะที่เพิ่มมากเก้าหกสาม
อืม เก้าหกสามค่ะ
กับเก้าสามหกสามนี่แหละค่ะแม่ครูก็เลยเขียนย่อให้เด้อค่ะ
ครับผม
อืม
เด้อ
ครับผม
เก้าสามหกสาม
อืม
อืม
เก้าหกสามนี่ล่ะขั้นสามตัวก็คือเก้าหกสาม
ค่ะ
เพราะว่าเก้าหกสามเก้าสามหกก็เป็นไปได้หมดแน่แม่ครูก็เรียนไปว่าซั่นเหยียบบ่ทันได้สามหกสามเก้าเต็มเต็มเลย
อืม อืม
อืมครับผม
นั่นแหละแม่ครูก็คือกับ เอฟ ซี นั่นแหละค่ะเพราะว่ามันเอาเน้นๆบ่ได้เพราะว่าถามว่าเลขงวดนี้แม่นได้ซื้อใหญ่อีหลีมันมันมันหนักตัวใดบ่ได้
ค่ะ อืม
นี่ค่ะก็เลยแปดสามสามแปดที่แน่ๆเอ้าแม่ครูว่ายังหลงเหลืออยู่ที่มีเจ้าเดียวเนี่ย
อืม
อืม
ไปไปจับพึ่งมาเด้อเนี่ยเกียบ
ครับผม
ค่ะ
นี่ล่ะแปดสามสามแปดเนาะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งแม่นจังได๋ก็สิได้นำกันนั่นล่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี เอ้ย
ครับผม
นี่ล่ะสามหกหกสามแม่ครูก็ไปหยิบสามหกสามหกได้หลายแต่ว่าหกสามนี่ได้น้อย
อืม
อืม
หกสามบ่ได้หลายปานใดสามเก้าเก้าสามก็ซ้ำเลขตัวเดียวกันละเกียบเนี่ย
แต่ว่ามันกลับหัวเนาะ
อืม
เออหกสามกับเก้าสามแม่นบ่
เพราะ หกสามกับเก้าสาม
มันก็เป็นเลขตัวเดียวกันหกสามและเก้าสามหกกับเก้าตัว
อืม
ค่ะ
เดียวกันสัญเออสัญลักษณ์ของ
ครับผม
แต่ตัดเมืองเนาะแม่ครู่เนาะ
เพิ่นเนาะอืมอืมตัดเบิ่งเอานี่ล่ะพิจารณาเบิ่งนี่ล่ะโค้งสุดท้ายก็มีแค่นี้
อืม
ครับผม
แต่ว่าฮึแม่นเฮาซื้อถือก่อนแล้วก็บ่จัก
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ฮึสิเป็นสิบเก้าคือปู่ว่าก็บ่จักสิบเก้า
อ่า
อืม
สิบสี่ สองสี่จังซี้
ค่าปุ๋ยค่าเขาเนาะครับเนาะ
แม่น ค่าปุ๋ยค่าเขาว
ค่าปุ ค่าหยังก็เดียวแล้วว่าค่าเขากับ
อืม
แม่นค่ะ
ปุ๋ยคือว่าค่าปุ๋ยกับเขาหยัง
อ่า อืมค่าปุ๋ยค่าเขาค่าค่าย
เออ
เนาะ
อืม
ค่าค่ายสิบเก้าบาท
ครับเนาะ ครับ
เพิ่นเพิ่นก็ย้ำอยู่บ่เซาแม่นบ่
ค่ะ
เออค่าค่ายสิบ
อืม
เออค่าอันเทิงเพิ่นว่าค่าปุ๋ยสิบเก้าค่าเขาสิบสี่ก็มีเออนี่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นก็ย้ำมาให้เฮาจังซี่ล่ะ
แต่ที่แน่ๆก็คือ
อืม
อืม
อืมที่แน่ๆตอนสุดท้ายนี่โค้ง
นะครับเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วนะคะรีบ
สุดท้าย โค้ง
อืม
อืมรีบด่วนโค้งสุดท้าย
<laughs> รีบด่วน ใครยังไม่ได้มีจุดสามแปด
โค้งสุดท้ายแต่ว่าปล่อยแต่โดนเก้าแปดแม่นว่า
ครับผม
อืม
ครับ
บ่แม่นว่าฮอดแต่ปล่อยแต่ว่าก็โตเก่าเนี่ยสามแปดก็แต่แต่ตองงวด
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
แม่นบ่อันนี้ก็คือเลขตัว
ครับ
หลังรางวัลสลาก
เก่าเด้อค่ะเด้อ
อารมณ์ดีนะครับเด้อ
ออกแม่ครู่กับผ้าขึ้นหัวเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็เก้าหกสามนี่ที่เว้าอันนี้คือปู่เราเว้าว่าพศหกสิบสาม
ครับ
ครับผม
แล้วก็ขึ้นหอปู่ คือเอาหอก็คือเอาปู่ชีปะขาวมาขึ้นหอก็คือวันที่เก้า
ครับผม
ครบรอบวันที่เก้าธันวาพศหกสามนี่ล่ะปู่เราเลยย้ำตัวนี้เฮาก็เลยคิดว่าหามันเป็นคือสิบหกว่าหั่น
อืม ครับ
ก็เลยเอามาพิจารณาเนาะค่ะเนาะ
อืม
อืม
ค่ะ
นี่เอามาพิจารณาคือตัวเพิ่มแค่นี้บ่ได้ว่าเอามาเพิ่มหลายตัวแท้จังซี่นะแต่ว่าซุมเก่าคิดว่า เอฟ ซี ก็คือกันกับแม่ครูล่ะซื้อไว้นำกันหมดแล้วล่ะเพราะว่าแม่ครูหยิบจับก็เห็นนะ
อืม ค่ะ
แต่ความฝันแม่ครูจักสิคิวบ่คิวสองสอง
เออใช่ลืมลืมทวนหน่อยค่ะแม่ครู
อืม สองสองอืม
สองสองค่ะ
อันนี้เป็นความฝันแม่ครูเนาะค่ะเนาะ
ค่ะซื้อไว้แล้วค่ะสองสอง
อืม
อืม
เอาไว้อัญญะคือกันละสองสองก็ได้
อืม
อันนี้จักสิคิวบ่คิวเนาะค่ะความฝันของแม่ครูดิแต่ว่าไอ้วันละสอดแทรกขึ้นมาสอดแทรกขึ้นมาว่าสองหกอย่าเว้าอย่าเว้าวันแม่สิ
สองสอง อืม
อืม
เอาอันนี้น้ำเพิ่นว่าเพิ่นสิเขียนให้อยู่วันเว้าสวนน่ะนะสองหกว่าซั่นเว้า
อืม อืม
ตัวนี้สิเอาเปรียบเจ้ามือ
โอ้
เนาะครับเนาะ
ตัวเอาเปรียบเจ้ามือสองสอง
ครับผม มันสิง่ายโพด
อืม
เพิ่นว่าเนาะ
เออมันสิง่ายเกินไป
มันสิง่ายบ่แน่เดะพี่น้อง
ก็บ่แน่เด้บางเทื่อบางที่หามีรางวัลแม่นบ่เฮาจับไว้แม่นบ่หยิบจับไว้รางวัลอันสองสองอาจสิเป็นเลขท้ายก็ได้
ครับผม ครับผม
ก็บ่แน่คือปู่ว่าเฮาบ่ได้ออกรางวัลเดียวเนาะว่าซั่นแล้วว่า
อืม อืม
นี่ล่ะก็เลยได้หยิบจับมาหลายนี่ล่ะมันก็เลยเอาแน่บ่ได้เอาตัวเดียวบ่ได้แม้แต่แม่ครูถามว่าแม่ครูเอาตัวเดียวเน้นๆให้ได้แม่ครูก็เน้นบ่ได้ค่ะสามหกก็ต้องมีสามเก้าแม่นบ่ล่ะแล้วก็ต้องกลับคือกันนั่นล่ะค่ะเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อเบิ่งไต่ตองเบิ่งคักๆเอาหยิบจับกันไป
ครับผม
เพราะว่าหยิบตัวใดแม่ครูก็มีในคลิปอยู่
เออ อืม มีมีค่ะมีมีค่ะนี่ล่ะซื้อคือกันนั่นล่ะบ่ออกนอกลู่นอกทางดอกของอยู่ในกรอบปู
ย้อนไปดูได้นะคะ
จะไปอยู่ในกรอบเก้าเกตก็อยู่ในกรอบปูนั่นล่ะ
อืมแม่นแม่นแม่น
เพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ซื้อบ่ได้เก้าเกตเจ็ดเก้าเพราะ
อืม
อืม
ว่าลอตเตอรี่บ่มีสักกะใบแล้วก็พร้อมทั้งเก้าแปดก็บ่มี
ครับผม อืม
แม่ครูไปรอเพิ่นก็เลยได้แต่หกเก้าโอ้บ่แม่นหกเก้าได้หกสาม
อืม
อืม มันก็อยู่ในหั้นแหละครับผม
อ๋อใช่ใช่
เออ
อ่า
นี่ล่ะมันก็มี
หกเก้าก็อย่าถิ่มอย่าปาคือกัน
มันก็กลับกันได้นี่ล่ะหกเก้าเก้าหกเว้าผิดเว้าถูกได้แม่ครูก็ได้
ครับผม อืม เก้าสาม หกสาม หกเก้า
อืม
ค่ะ
เป็นไปได้นะไม้
รวดรวดพี่น้อง
น่าเป็นไปได้
เออ
เป็นไปก็ลวดไปเรื่อย
ครับผม
อืม
อืม
เอ้า มันน่ะ
เออ
นักวิเคราะห์ใหญ่
นักวิเคราะห์เนาะ
ครับผม
อา
เสียงโศก
อย่าถิ่ม
อาจารย์
ของมาเอง
อ่า
จวนก็
อ่า
อ่าตรง
แปดแท้แน่นอนเด้อาจารย์จวนบ่ธรรมดา
ครับผม
ตรงกับเสียจวนนะคะแม่ครู
เด้ อืมจวนว่าแปดสิเข้าบนล่างพุ่นเด้เพิ่นว่าเพิ่น
โอ
อื
วิเคราะห์แล้ว
้เสียเพิ่นฝากมา
ม
แม่นวิเคราะห์มักหลายสองแปดแต่ว่า
อืม
ครับผม
อืม
คันนั้นได้ก็
เราจะแตกเครื่องได้จะแล่นแล่นมาทาง
สองเจ็ดสองเจ็ดสองแปดสองเก้าพุ่นเด้เพิ่นว่า
<laughs> อืม อืมครับ
เลขแปด
ข้างสองเลยเนี่ยสองเจ็ดสองแปดสองเก้า
อืม ครับผม
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นอยากเน้นว่าแปดอยู่บน
อ่าแปด
อืม
อืมแต่ว่าเพิ่นอยากเน้นว่าล่างมีมีสองเนาะเสียจวนบ่แต่ว่า
แปด ครับผม
ใช่ใช่
แต่ว่าแม่นเสียจวนสิเว้าอิหยังก็ตามแม่ครูก็บนล่างคือเก่า
ครับผมเนาะ
<laughs> เพื่อความแน่ใจ
อ่า
อืม
นะแต่ว่าที่แน่ๆอย่าลืมหกจุดสามแปด
อ่า เข้ากัน ครับผม
<laughs> มันสิได้ปลอดภัย
อืม
อืมเอ่อ
ปัว
ครับผม
พร้อมยิ่งสวนนะพี่น้อง
นั่นล่ะ
เอ่อเอ่อ
อืม
ค่ะ
กระจุยรถกองสลากกระจุยเนาะครับ
ค่ะ
จุดสามแปด
อืมอืมจุดสามแปดผู้ใดก็
อืม
อืมบ่แน่อาจสิแตกบุญแตกล่างเนาะครับเนาะ
ย้านปู อืมก็บ่แน่
อืม
เพราะว่า แม่ครู่เพิ่นเน้นสามตัวครับสองตัวมีแต่อันเดียว พี่
ครับ
อืม
น้องเด้อ
นี่ล่ะ
เนาะ
ค่ะแม่นพิจารณา
ตามนั้น
นี่ล่ะเราพิจารณาเบิ่งหามันมันแม่นอีหลีหามันได้เนาะ
เบิ่ง
ครับ
ของมองบ่เห็นของบ่มีหากคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
ครับผม
ของเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อยู่ที่บุญวาสนา
อืม
ถามว่าถืกบ่ถืกปู่ว่าเพียงแต่ว่ามันสิบ่ได้เท่ากัน คนเฮามันก็ทึนบ่เท่ากันเนาะบุญ
ครับผม
แม่นครับผม
แฮงบุญบ่เท่ากันคือ
ค่ะ
อืม
เพิ่นว่านั่นล่ะบุญไผบุญมัน
ครับ
อืม
งวดว่างหันบ่ทันได้งวดนี้เฮาอาจสิได้
ครับ
ครับผม
ก็เป็นไปได้ก็ขอให้ เอฟ ซี นั่นล่ะให้โชคให้หมานนำกันร่ำๆรวยๆนำกันล่ะได้ยินข่าวดีเด้อสี่โมงแลงอะเอาแม่ครูขออวยพรให้เนาะค่ะ
ครับผม
สาธุเด้อปู่เด้อให้มารับรู้รับฟัง
อืม
ลูกหลานขอเพิ่งพาบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองพร้อมทั้งองค์ปู่พญานาคที่ลูกได้สร้างมาทั้งพระสังกัจจาย ขอเพิ่งพาบารมีนี่ล่ะขอให้ลูกให้หลานชาวโลกได้วิตทุกข์วิตยาก ให้ได้มีเงินมีทอง เขาในบ้านในซองได้ผู้สู้ผู้สู้คนเด้อปู่เด้อที่เลขปู่ที่ปล่อยมากก็ขอให้เขาซะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุนะครับเนาะ เอาตามนั้นได้ครับเด้อพี่น้องเด้อ
เฮงเฮงเฮงค่ะ
เฮงเฮงรวยรวย
เอา สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ